พี่น้องและมูเพอนสุคูสูโคสําหรับวิีโอน,นี้นอริต้าและครอบครัวก็จะพากันไปแคมปิ้งนั่นเองเนาะจะได้เก็บภาพและบรรยากาศในการเดินทางและการแคมปิ้งมาให้ทุกคนได้ชมกันระหว่างการเดินทางอีกยาวไกลนอริต้าและครอบครัวก็จะแวะมาเติมน้ามันอยู่ที่ปั๊มน้ามันนั่นเองเนอะทุกโคนการเติมน้ามันในแคนาดานี่เนาะต้องบริการตัวเองเท่านั้นนะบ่มีเด็กปั๊มคืออยู่ไทยหรือลาวอยียงแบบนี้เนาะ ในระหว่างที่สามีเพิ่นเติมน้ำมันนั่นเนาะลูกชายผู้น่อยเพิ่นก็อยากจะลองจับอยากเป็นเด็กตั๊มให้กับพ่อเพิ่นนั่นเองไม่บอกว่าแดดดีฉันจะเติมน้ำมันให้กับเธอเด้อฉันจะเป็นคนจับอยียงประมาณนี้เนาะพอลูกชายผู้น้อยน้องวินสตันเนาะเพิ่นได้จับสีเติมน้ำมันให้กับพ่อแล้ว คนก็เลยได้เอ่ยขึ้นมาว่าแดดดีใหญ่ขึ้นฉันจะเป็นเด็กปั้มเด้อเพราะว่ามันมวนดีฉันมักหลายวิธีการเติมแบบนี้และลิต้าก็ได้หัวหลอิ่นนะโอ้ยความคิดของเด็กน้อยลูกแม่เอ๋อจะเป็นเด็กปั้มบ่จะใหญ่ขึ้นมาาอียงประมาณนี้เติมนมมันเสร็จเป็นทีเรียบร่อยเยนาะหนเหมือนเฮาก็จะขึ้นรถและมุ่งหน้าเดินทางกันไปต่อน,นั่นเองและสำหรับในมือน,นี้กับบรรยากาศดีคัาหลายมีแสงแดดมีท้องฟ้าที่สดใสอียงแบบนี้เนาะ กิแรกลิต้าก็คกิว่าฝนจะต๊ะห้ำหัวสบอเวลาไปกลางเต้นเอียงแบบนี้เนาะแต่ท้องฟ้าเอียงก็เป็นใจบรรยากาศก็เป็นใจอยู่นะทุกคนและนี่ก็จะเป็นบรรยากาศวิวทิวถัดภูเขาของจังหวัด BC ที่มวดเฮาจะไปกลางเต้นนั่นเองเนาะในจังหวัด BC นี่เนาะก็จะมีภูเขาหลายที่สุดในแคนาดานั่นเองทุกคนมวนเฮาได้เห็นสายน้ำใหญ่ๆนั่นเนาะก็จะเป็นแม่น้ำโอแกนโดแกนนั่นเอง เราก็จะมาแวะกินโดนัทนี่เข้าร้านโดนัทก่อนค่อยเดินทางต่อทำหน้าดีๆนี่ร้านโดนัทและนี่ก็จะเป็นมัฟฟิงอียงโดนัทพวกเขาอันนี้เนาะแล้วนี่ก็จะเป็นคุกกี้โดนัทมีหลายหน้าเลย ลูกชายพี่น่อยพอยายามเอาเจนเวิร์ตหนีเนาะทั้งสี่หาอย่างนี้เลยหว,วานหมูแล้วคราวนี้ได้กินโดนัทแล้วได้กินโดนัทนั่นงรองกินโดนัทโดนัทโดนัทชิมก่ดนก่อน <c oughs> <c oughs> ละคาเลยเป็นส่นเคี้ยวหน่อย <c oughs> แซบบอกแซบบอกว่าเรียมมืสบบอสิแซบ,บเดียวเบิดเลยแบบนี้ยี่สิบลูกโบอิอ่มก็เครื่องทอดแล้วเรียมมือเรียมไม้ <c oughs> นาเสร็จแล้วก็จะเดินทางกันต่อขึ้นรถเลยสานบาทสองโอซอยุสโอซายุส คิค่ายังจะไปยังว่าซอยจุ๊วซอยอยู่เป็นเมืองในน้อยอซอยอยู่กลางเต้นอยู่วางนี่เลยโควิดนาออกมาประมาณหนึ่งชั่วโมงกว่าเม็นบ่นผ่านมาทางเมืองสีเมืองเมืองในน้อยในน้อยมันอย่งภูเขาภูเขาคือภาพวาดนี่อันนี้ก็จะเป็นสวนองางนลมีแม่นะ้ำมีสายนะ้ำ เบิกก่อนหินต <c oughs> ัวนี้ก็จะเป็นทะเลทรายต้นดอกไม้ต้นดอกอายอีหยังกันนะนี่ฮะเแย่ไข่ดอกเต็มเลย <c oughs> มาถึงที่กลางเต้นแล้วเ <c oughs> ข้ามาแล้ว Your destination on. is นี่เนาะก็เป็นทะเลสาบ่ล็กๆเอาไว้ให้คนมาผักกลางเต้นอย่างประมาณนี้เนาะเล่นน้ำาไวยน้ำจะมีคนตกปลานะอยู่ใกล้ๆหน้าผาวางนี่นะเขาบอยขึ้นไปเนาะเขา่านแบบว่ามีงูแบบงูหางกระดิ่งอย่างประมาณนี้เนาะงูมีผิดอยู่แบบนี้เนาะก็จะประมาณนี้เลยวันนี้กั แสงแดดออกเจอจัดลายแต่กระลมแห้งเนาะเด้อแ,แล้วก็ยังหนาวอยู you know? ่เนาะเหรินทรายแล้วทรายน้อยว wow. okay. ่ายูฟ้าเนี่ยท่านี้ว้าวเหรินทรายโอเคไอ้กันเหรินทรายกำลังจะกอดเจดีนั่นเองขอไปเอาปืนมาแหละมาเล่นน้ำสงการแล้วบ้านี้ <laughs> กำลังเล่นหาก้อนหินเนาะหนังคักแท <laughs> ว่ว้าวลมแห้งคักหลายทุกคนขึ้นไปยอดก้อนหิน <laughs> ลมแหง้งแหง้งมีก้อนเมฆท้องฟ้าปาหนาคักมีผ่าอาทิต <laughs> ย์ใสแหงคักมีลมแหงแหง้งนะกิ้วเลย ดอกไม้สีขาวเต็มต้นเลยอ่ะอ๋อทออัทอทัอททีงามงามโอ้ยมาคากหลายทองฝ้าสีฟ้าต้นไม้งามงามแบบนี้นะโอ้ยมาคากหลายเด้อ จะเป็นบรรยากาศบอนที่มวลเทามาแคมปิ้งหรือมากางเต้นนอนนะทุกคนแต่ละคนเขาก็จะเอาแบบเก้าอี้เอาอย่างมากเนาะส่วนใหญ่ก็จะเป็นแบบหลดบานที่เขาเออกมาเนาะมีแต่คันใหญ่ๆห,หลดบานเขา,เาน,นี่เลยล่ายหลาย,ลายคนมากางเต้นนอนอยู่นี่ร่ายหลาย,ลายเป็นขอบครัวขอบครัวเลยเนาะแล้วก็หลดบานมีแต่คันใหญ่ๆที่เขามากางเต้นนะทุกคน บ่อนกลางเต้นอยูนนีเราก็สะดวกสบายมีทั้งห้องน้ำมีทางไวไฟมีทั้งแบบไฟฟ้าออียงประมาณนี้เนาะที่คนที่มาที่หวังนี่เนาะมากางเต้นหรือนอนอยู่หนีเนาะอาจจะเป็นเพราะว่าเขาอยากเปลี่ยนบรรยากาศอยียงแบบนี้เนาะกระโบได้แบบธรรมชาติหลายเนาะโมแมนธรรมชาติแบบร้อยเปอร์เซ็น แบบว่ามีคนมาไล,ล่หล้แล้วก็มีแบบห้องนอนเน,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 น้นเอาไว้ให้สานอนเอาคันไพโบไดเอาเต้นมาหรือบบไดเอารถบ้านมาอีอย่างแบบนี้เนาะต้นใหม่ประหลาดไหสิเด็ดมากอุ๊บ oh, มันตาย s <S แล้ว s <S มันยังบ่เกิดใหม่มันมันเท่ดีคล้ายๆดอกขอนไก่ <laughs> และอีกอย่างเนาะมีววังอันนี้เป็นเพื่อนคนเนาะทุกคนแบบว่าเขาใส่เขาเชาเป็นรายเดือน อย่างประมาณนี้เนาะทางพุ่นก็มีแบบดอกไม้ป่าเกิดสีเหลืองสีขาวน่เนึงยังดอกอย่างแต่บ่มีกลิ่นหอมคล้ายๆดอกดอกแก้วเนาะแต่บ่มีกลิ่นหอมื่อเท่าเด็กไปเบิ่งทะเลสาบแลลวเนาะก็จะพากันยยางเขาไปบอลเต้นทีบอลเท้ากางว้เนาะบอลพื้นทีทีบอลเท้าได้ดจับจองนั่นเนองเนาะ ส่วนใหญ่ก็จะมีแต่รถลดบ้านแบบนี้เลยนะทุกคนรหลดขันใหญ่ๆแบบนี้เนาะรหลดบ้านพวกนี้ก็หลายล้านอยู่ในนี้มีจักรยานคือเอาจักรยานมานาเมื่อยแล้วก็เมื่อยนั่งแล้วก็ปั่นจักรยานอย่างประมาณนี้เนาะหลายๆเดูเขาจะมาเป็นครอบครัวมาเป็นครอบครัวอย่างเนาะประมาณวันหยุดมือทีมบอลทามากันีีกเนาะก็เป็นวันวันซุกนี่ เป็นวันสุกที่มวยเฮามาบางเต็นเนาะเขาก็จะเริ่มเผ็ดอาหารแล้วเ,าเอาเตาเอาอยางออกมาเริ่มเผ็ดอาหารแล้วเดี๋ยวว่ามีไปเข้าห้องน้ําก่อนต้นใหญ่อ๋อบานข้างข้าวะนะต้นไม้ใหญ่แล้วนี่ก็จะเป็นบนรรยากาศที่มวยเฮามากางเต้นนอนเนาะถ้าใครบมีเต้นหรืออยากสาวแบบเป็นห้องนอนก็นมีเนาะอันนี้เป็นห้องเนาะ เรียงแถวกันอยู่สามห้องเลยเนาะแล้วนั่นก็นจะเป็นบอลทีมบอลเฮาแคมปิ้งเนะทุกคนก็นหรือกางเต้นนนะั่นเองเนาะย่างไปย่างมาก,ก็เมื่อยอยู่แบบนี้เลยนี่เลยฮัลโหลเวลาเฮ็ดอาหารแล้วก็จะมีหมูมีเนื้อมีย้อ <laughs> น my YouTube <laughs> <laughs> ขวัญขวัญขวัญ t o ู s สม l l นี่เลยอาหารแรง <laughs> อาหารแรงแรงบรรยากาศตอนเย็นกำลังกินขา่าวฟึ๊บฟึฟ๊บกินอันนี้า <laughs> Made a deal, the town was, OVIA, which was overrun by rats. So there was thousands, there was tens of, thousands of rats, people didn't know to So there's pipes, and said, I can bring you for you. And he said, it's great, it's it's funny. He was like, Yep, yeah, we'll consider it then. So he played pipes, and pipes, and the pipes are at least both loops basically. And rats, they all followed him out of town. He took them away, and, and he the river. Came back to his And the mayor was like, We didn't think you could actually do that. we, to play. we can't pay you. We yeah. that He like, you better or else or you know, if they see place like that and all the children help make them. And even though the and fathers, they're screaming, they're crying, they're trying to they keep the children home the The magic it was like all the children help make them. And then when he got back, everything in his village was different from the folks. They were scared and they didn't want to talk to him He be with his wife had happy news that he take care of his child and his friends in uh, the village and they also went to war with him he came by to visit Mark the and then once you come, come here my wife i He said what's the problem? Your wife, wife Rightly.